วางมาเร็วเร็ว
อะไร อุ้ย
ไอ้วางมา
เชี่ยละไอ้อาร์ม
วางมาวางมา
รับ warp กู
วาง
รับ warp กูเร็ว อาร์มรับ warp กูเร็วไอ้อาร์มรับเร็วๆกูเห็นเป็นตัวเลย เฮ้ยมันติดหินเหรอ
นั่นน่ะพี่จะเปิดทำไมล่ะ
โอ๊ย ตีมาดิอาร์มตีมาดิอาร์ม โอ้
จัง
เปิดทำไมก่อน
กูจะรู้ไหมแล้วว่าบล็อกเดียวมันเข้าได้อ่ะ
เปิดทำไมก่อน
กลัวอะไรญาติตัวเองอาร์ม
โคตรแรง
น้องญาติ
ทองอ่ะทองอ่ะหัดขุดบ้าง
โอ้ยแล้วเราไม่มีคุณล่ะ
อุ้ย ไอ้อาบ เป็นอะไรกูเจอ เอาคืนมา40 เมตรอะเมื่อกี้